แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ ถ้ารอลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นปลาหยังครับพี่น้อง อุ้ยขอวางก่อนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องบ่าวต้นครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าละครับ ได้เบ็ดนะครับ มาว่าสิมา หาปลานะครับ หาปลาเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินอีกคือเก่าละครับพี่น้อง มื้อนั้นมาใส่ไปนะครับ ก็ได้2โต้นะครับ เป็นปลา ตะเพียนนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งครับว่า มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิได้ปลาหยังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักเบ็ดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อู้บอกหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวขอโต้ปักเบ็ดก่อนครับแป๊บนึงครับผม แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ ถ้ารอลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นปลาหยังครับพี่น้อง อุ้ยขอวางก่อนครับ อู้ปลานิลครับปลานิล โอ้ ปลานิลครับพี่น้อง ได้เมนูแซ่บๆแล้วครับพี่น้อง ปลานิลครับ สิเต้นออกมาเนาะหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน ได้ปลานิลครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้เบิ่งอีกครับผม ตัวที่สองครับผม มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มาอีกแล้วครับผม โอ้ ปลาอย่างเนาะปลาตะเพียนครับผม ตะเพียนครับ เยี่ยมครับผม สองโตนะครับสองโต เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าบ่าวต้นสิได้เมนูหยังครับมื้อนี้ ได้ปลามาแล้วก็หาผักครับพี่น้อง ยอดบักบวบครับเสียวไปลวกกินกับแจ่วนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บไปก่อนครับผม ได้ผักมาพอสมควรแล้วครับพี่น้อง ย่างมาพอ เห็ดเฟืองนะครับเห็ดเฟือง ดอกหนึ่งนะครับ ติดตัดไปนะครับ ได้ดอกหนึ่งครับ แซ่บๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีนึงนะครับ อยู่กับบ่าวต้นคือเก่าแล้วครับ แล้วล่ะครับเมนูจากปลาที่ผมไปใส่เบ็ดมาเมื่อกี้นะครับ เป็นปลานิลกับปลาตะเพียนครับ เอาไปนึ่งนะครับ เอาไปนึ่งแล้วก็มีผักนะครับ ผักลวกนะครับ มีผักลวก อันนี้ยอดบักอึครับผม แล้วก็มีเห็ดเฟืองดอกหนึ่งนะครับ เห็ดเฟืองดอกหนึ่งที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับ มาครับพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มื้อนี้บ่าวต้นก็ได้ข้าวสวยมานะครับ ได้ข้าวสวยมา มากินกับบรรยากาศนะครับ หลังฝนตกนะครับ มาครับ มากินข้าวนำกันนะครับ เดี๋ยวขอลองมันก่อนครับ โอ้ ลืม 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 น้ำจิ้มครับ ตำเอาเองเมื่อกี้นะครับ หอมๆครับ โอ้ย แซ่บแซ่บคัก ลองปลานิลมันก่อนนะครับ ใส่กับน้ำจิ้ม คำแรกครับ อันนี้ข่าลวกครับผม แซ่บแซ่บครับพี่น้อง อุ้ย ยอดบักบวบครับ แซ่บแซ่บ กินข้าวคนเดียวครับมื้อนี้ มาเด้อครับ มากินด้วยกัน กินข้าวเที่ยงอยู่นาครับ เห็ดเฮาดอกหนึ่งครับ เห็ดเฟือง ปลานิลตัวหนึ่ง สิเบิดแล้วครับ ท้องมันหม่องมันแซ่บครับ ท้องมันสิมันๆ นะครับ ปลานิล ส่วงคัก เหงื่อไหล เบิดไปตัวหนึ่งครับ ปลาตะเพียน แซ่บคักพี่น้อง ปลานิลเบิดไปตัวหนึ่งนะครับ มื้อนี้ได้ปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ กับแจ่วตำเองใหม่ๆ นะครับ เดี๋ยวเวลามันสิยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ แล้วก็สิกินต่ออีกอยู่นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมักคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้บ่าวต้นเด้อครับ ช่องบ่าวต้นสิถึง 30,000 ซับสไครบ์แล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ มื้อนี้บ่าวต้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม